หนังสือภาษาอังกฤษ สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3
Fly with English นะครับเป็นชื่อหนังสือป.6 นะครับในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับนะคุณครูสอนมาถึงหน้า 15 แล้วนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับ Speaking นะครับหัวข้อทักษะการพูด Look จงดูนะครับ Look at ก็แปลว่าจงดู The pictures นะครับรูปภาพเติม s หลายๆภาพ I talk about talk แปลว่าพูดแปลว่าคุย about แปลว่าเกี่ยวกับ the dentist นะครับเกี่ยวกับทันตแพทย์หรือหมอฟัน นี่คือคำแปล เด็กผู้หญิงคนนี้ พูดว่า yesterday เมื่อวานนี้ I met ฉันไปพบกับแดนนะครับซึ่งแดนนั้นเป็น a dentist นะครับเป็น คุณหมอฟันหรือเป็นทันตแพทย์ met นะครับเป็นช่องสองของคำว่า meet เมื่อเล่าเหตุการณ์เป็นอดีตนะครับให้ใช้คำกริยาช่องสองเท่านั้นนะครับดังนั้น ตรงนี้นะครับนะ นักเรียนต้องทำให้เป็นกริยาช่องสองหมดเลยนะครับเขามีคำว่า yesterday มาให้แล้วนะครับซึ่งแปลว่าเมื่อวานนี้ภาพที่หนึ่งนะครับ เขาก็แต่งมาให้แล้วเมื่อกี้นะครับบอกว่า met Dan ก็คือไปพบกับแดนซึ่งเป็น dentist นะครับซึ่งเป็นทันตแพทย์ พอมาข้อที่2นะครับนะภาพที่2คุณครูก็นำมาเขียนเป็นข้อที่2 Dan live with his wife นะครับ แดนก็คือผู้ชายคนนี้นะครับใส่แว่นเนี่ยนะครับหน้าตาเหมือนกันเนี่ยนะครับ lives นะครับ with his wife เดี๋ยวคุณครูใส่เป็น live เติม ed ดีกว่านะครับนะขออภัยด้วย เพราะทำให้เป็น อดีตไปเลยนะครับนะ lived with his wife เดี๋ยวนะครับ ถ้าเราทำให้เป็นอดีตเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาอยู่กับภรรยาแต่ตอนนี้อาจจะไม่อยู่กันแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องใส่เป็น live เติม s นะครับ อันนี้คุณครูแต่งขึ้นเองนะครับ นะยังอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ Live with his wife they have been married นะครับพวกเขาได้แต่งงานกันนะครับ they have been married for 10 years นะครับเขาได้แต่งงานกันเป็นเวลา10 ปีนะครับนะ and have three children นะครับchildren ไม่เติม s นะครับนะแล้วก็มีลูก3คน three นะครับเขาใช้เป็นตัวหนังสือคุณครูก็เดี๋ยวแก้ให้เป็นตัวหนังสือดีกว่า นะครับนะ ก็เลยเอาคำว่า นี่เห็นครับโทษทีนะเมื่อกี้ live ก็ให้เอาคำ live เติม s นะครับนะ เราก็เอาคำ live เติม s เหมือนเขานะครับนะ wife นะครับซึ่งแปลว่าภรรยาก็เอามาใช้แล้ว three children ก็เอามาแต่งเป็นประโยคแล้วครับ ไปต่อภาพที่ 3 ครับ ภาพที่ 3 เขาให้คำว่า school นะครับ ให้คำว่า best subject ให้คำว่า science วิชาวิทยาศาสตร์ แล้วเขามีหนังสือ เขาถือกระดาษเขียนว่า school test นะครับ ก็คือ ข้อสอบของโรงเรียน ดังนั้นข้อที่ 3 ก็เลยแต่งว่า yesterday นะครับ ต้องแต่งเป็น yesterday เลยนะ เพราะว่า เราไม่ใส่ว่า yesterday ก็ได้แต่ใส่ก็ได้นะครับนะ แต่ต้องมีคำว่า school Yesterday Henry had an exam at school นะครับ had นะครับเป็นคำกริยาช่องสองเป็น past simple an exam นะครับก็คือข้อสอบหรือทำการสอบ at school นะครับเพราะมีคำว่า school เราก็เลยใส่คำว่า school He got นะครับเขาได้รับนะครับนะ top marks นะครับคะแนนสูงสุด in many subjects นะครับหลายวิชาหลาย ๆ วิชา The best subject นี่คือคำที่เขากำหนดมานะครับนะ the best subject วิชาที่ได้คะแนนดีที่สุด was คือวิชา science วิชาวิทยาศาสตร์ โอเคไหมครับนำมาใช้หมดทุกคำที่เขาบังคับมาให้ ต่อไปมาดูภาพที่ 4 ต่อครับ ภาพที่ 4 มีคำว่า university นะครับ ก็คือแปลว่ามหาวิทยาลัย study นะครับเรียน 7 years นะครับ 7 ปี ดังนั้นก็แดนคนเดิมนะครับนะใส่แว่นหน้าตาเหมือนเดิม แดน study นะครับ เป็น past simple tense at university นะครับ ที่มหาวิทยาลัย for 7 years นะครับ เป็นเวลา 7 ปีตามที่เขากำหนดมา and และ graduated นะครับ แปลว่าสำเร็จการศึกษา with a master degree ด้วยการได้รับปริญญาโทนะครับนะคุณครูแต่งขึ้นมาเองเป็นปริญญาโทนะครับนะ master degree นะครับ ให้แต่งเป็นอดีตนะครับนะ study เรียนแล้วก็เรียนจบมาแล้วนะครับนะยังไม่ได้เรียนอยู่นะครับ ตอนนี้จบไปแล้วเป็น past simple tense พอมาข้อที่ 5 ครับ นะ แดนก็มาทำงาน โดยคุณครูแต่งเป็นทำงานที่คลินิกนะครับนะ เป็นเวลา 20 ปีนะครับ ก็คือเป็นอดีตไปแล้วนะครับคำว่า work เติม ed เนี่ยนะครับนะ หรือเราจะใช้เป็น present perfect tense ก็ได้นะครับ work เป็นช่อง 3 ก็ถือว่ายังทำอยู่ก็ได้นะครับ แต่คุณครูแต่งเป็นทำเสร็จทำจบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ย้ายมาทำที่โรงพยาบาลแล้ว Dan is a dentist นะครับ is a dentist เนี่ยเราถือว่าเป็น present simple นะครับ เพราะว่าเขาก็ยังเป็นทันตแพทย์อยู่ตอนนี้ถึงแม้จะไม่ได้ทำที่คลินิกของตัวเอง ก็ไปทำที่โรงพยาบาลนะครับ Who work เนี่ยนะครับนะเติม ed เป็นช่องสอง In his clinic 20 years ago นะครับ เคยทำในคลินิกของตนเอง เป็นเวลา 20 ปีผ่านมาแล้ว ตอนนี้ไม่ทำแล้วที่คลินิกตัวเอง He works นะครับ เติม s แล้ว in the hospital now ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ ไปข้อที่ 6 ครับ แดนคนเดิมนะครับนะ แล้วก็ works กริยาเขาบังคับมาให้เป็นปัจจุบัน นักเรียนต้องดูด้วยนะครับ ถ้าเติม s นี่หมายถึงว่าต้องเป็นกริยาเป็นปัจจุบันนะครับนะ เป็นอนาคตก็ไม่ได้ด้วย เป็นอดีตก็ไม่ได้ ก็เลยแต่งสั้นๆเลยว่า Dan works นะครับ in the hospital แดนทำงานนะครับนะ ในโรงพยาบาล He is a dentist เขาเป็นทันตแพทย์ โอเคนะครับ ไปภาพที่ 7 ต่อ เด็กผู้ชายคนนี้สมมติว่าชื่อมานะนะครับเนี่ยมานะตัว A หายไปไหนแล้ว เป็นแมนไปแล้ว มานะครับผม คุณครูชอบตั้งชื่อมามีมานีมานะนะครับ มานีมานะนี่ช่วงหลังแล้วนะครับ คุณครูตอนคุณครูเรียนไม่มีแล้วนะครับมานีมานะนี่ ไม่ใช่ไม่มียังไม่มีนะครับ มานะ has a toothache has แปลว่ามีนะครับนะหรือ got ก็ได้นะครับนะ got หรือ get ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะแต่งเป็นอดีตหรือเป็นปัจจุบัน แต่งเป็นปัจจุบันนะครับ เพราะว่าคำว่า teaches นะครับ เป็นปัจจุบัน teaches เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ต้องแต่งใหม่นะครับนะคุณครูลืมใส่คำว่า teaches the dentist นะครับ teaches him ไปเลยนะครับนะ teaches him เลยคุณครูลืมดูคำว่า teaches นะครับ ขอให้คำว่า teaches มา The dentist teaches him how to brush his teeth นะครับมีคำว่า teaches มานะ has a toothache นะครับนะเขาเรียก toothache นะครับเขาไม่เรียก teethache นะครับนะคือปวดฟันนะครับจะ has ก็ได้ get ก็ได้นะครับนะแต่คุณครูใช้ has ก็โอเค นะครับ has a toothache นะครับหรือ has got ก็ได้นะครับ a toothache ปวดฟัน The dentist นะครับคุณหมอทันตแพทย์ก็เลย teaches ก็เลยสอน him สอนเขาก็คือสอนมานะนะครับถึง how to brush his teeth วิธีนะครับในการที่จะแปรงฟันของเขานะครับ his teeth teeth ตัวนี้เป็นพหูพจน์แล้วนะครับนะไม่ต้องเติม s นะครับเพราะ tooth เป็นเอกพจน์เพราะ teeth เป็นพหูพจน์ พอมาภาพที่ 8 นะครับ มันเขาบังคับให้มีคำว่า Monday to Friday คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็ภาพที่ 9 มีคำบังคับคือคำว่า Sunday ดังนั้นเราคำเหล่านี้มาเขียนให้หมดเลยนะครับนะ ภาพ8ก็เลย every Monday to Friday นะครับนะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ Dan works นะครับ เป็น routine เป็น present simple นะครับกริยาเติม s from จาก 10 a.m. นะครับนะ 10 a.m. to นะครับ6โมงเย็นนี่ก็คือ6 p.m. นะครับหรือ18นาฬิกานะครับนะถ้าเป็นภาษาไทย ก็ทุกๆวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แดนจะทำงานจาก 10โมงเช้านะครับ 10โมงเช้าต้อง AM นะครับ6โมงเย็นนะครับต้อง PM นะครับก็คือ 18นาฬิกา แล้วก็ goes museum นะครับวันอาทิตย์วันอาทิตย์นะครับ ก็ on Sundays นะครับ Dan doesn't work นะครับไม่ทำงานนะครับต้องเป็น doesn't นะครับนะ เพราะว่าให้แต่งเป็น present simple นะครับ ก็เลยเอาคำว่า does มาปฏิเสธนะครับ เพราะประโยคนี้ verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่นะครับ เอา verb to do มาช่วยเป็น Dan doesn't work แล้วก็ he goes นะครับเติม es to the museum นะครับ เอาตามที่เขาบังคับมาให้ เมื่อเขาไม่ทำงานนะครับนะเขาก็เลยไปพิพิธภัณฑ์ นักเรียนจะแต่งต่อไปว่าไปพิพิธภัณฑ์เพื่อไปชมสิ่งต่างๆที่สวยงาม สิ่งเก่าแก่อะไรก็ว่าไป ยิ่งแต่งได้เยอะยิ่งดีนะครับนะจะได้คะแนนเยอะๆ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับนะที่คุณครูพี่นันนำมาแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นว่าจบหน้า 15 ไปต่อหน้า 16 ต่อครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ